ท่านนายกคะจะให้คนไทยและก็นักกีฬาไทยรู้สึกมั่นใจได้อย่างไรคะที่ต้องไปร่วมซีเกมที่กัมพูชาค่ะ ท่านนายกคะอยากสอบถามค่ะว่าจะให้คนไทยและก็นักกีฬาไทยที่จะไปแข่งซีเกมที่กัมพูชาค่ะมีความมั่นใจได้อย่างไรคะว่าจะได้รับการดูแล แล้วก็มั่นใจว่าจะไม่มี เหตุการณ์
ก็มันมันเป็นธรรมดานะการเดินทางไปแข่งขันต่างประเทศมันก็หลายอย่าง เป็นสิ่งที่เจ้าภาพเขาต้องทำให้ดีที่สุดนะเพราะว่าจะได้ไม่เสียชื่อด้วยไง เพราะกีฬาเป็นแหล่งรวมของคนหลายประเทศโดยการที่แข่งขันสมาชิกทั้งหมด จำนวนมากนักกีฬาจำนวนมากเฉพาะของเราทีมเราก็พันคนละที่ไปเนี่ยทั้งนักกีฬาทั้งผู้สนับสนุนทั้งโค้ชทั้งอะไรต่างๆเหล่านี้นะก็ไปกันเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าถ้าทำได้ดีนะมันก็มันก็ได้รับการชื่นชมใช่ไหมถ้าทำไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมก็บอกคนของเราแล้วบอกว่ายังไงก็ตามเราไปเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันความรักความสามัคคีเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องอดทนใช่ไหมก็ ปัญหามันเยอะอยู่แล้วไง แล้วเราก็ไม่ควรจะทำให้ปัญหามันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเอาจากเรื่องโน้นมาเรื่องนี้จากเรื่องนี้มาเรื่องโน้นนี่มากีฬาอีกเรื่องนึงมันมันคงไม่ได้เนาะ ผมก็เห็นแล้วมีการเคลื่อนไหวต่างๆในโซเชียลใน ในอะไรสื่อสื่อต่างๆมาเยอะแยะ ก็ไปไปดูแล้วกัน แต่เราก็จะต้องทำให้ตัวให้มันคือไม่เป็นภาระให้มากที่สุดอะ คือเราก็อยู่ของเราเราก็อยู่สงบ นะแต่การจะให้ทุกทุก ทุกการแข่งขันกีฬามันมันทำได้ดีเหมือนกันมันก็ยากนะ แต่นี่เป็นเรื่องของประเทศเขาผมก็เชื่อว่าแบบเขาก็ทำได้นะนะเราต้องมั่นใจอย่างนี้ก่อนเพราะเพราะว่ากับประเทศเพื่อนบ้านกันทั้งนั้นนะ
ที่มีการเคลื่อนไหวนี่เราจะมีการทำความเข้าใจไหมครับกับ
เรื่องอะไร
รัฐบาลที่มีการพูดวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลครับระหว่าง
ระหว่างใคร
ระหว่างเออเรื่องเกี่ยวกับกีฬาระหว่างคนไทยกับ
ระหว่างประเทศ
ก็เป็นก็คนเขียนก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ใครเหมือนกันก็เขียนก็เขียนมามันก็เป็นแต่ มันทำให้บอกเกิดความขัดแย้งใช่ไหมเล่าเออก็ไปดูซะก่อนแล้วกันแล้วก็ไปดูที่มันใช่ไม่ใช่เป็นยังไงยังไงอะไรที่มัน มันเป็นเรื่องที่ต้องเห็นอกเห็นใจเขาก็เห็นใจเขาเรื่องไหนที่มันไม่ถูกไม่ต้องก็กลับมาแล้วก็คุยกันซะ นะมันก็ทะเลาะกันไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยดินแดนมันก็ติดกันเนาะอืม
ท่านตอนที่ท่านบอกกับนักกีฬาค่ะว่าอย่าให้มีการเชื่อมโยงกับการเมืองเพราะตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่การเลือกตั้งของ
อะไรอีก ก็อย่าอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขาเรื่องของเขา ไอ้นี่ก็บ้านเราก็เรื่องของเราคนละเรื่องนะ ถ้าพันกัน ทั้งหมดมันก็วุ่นไปวุ่นไปหมดอ่ะเข้าใจไหมเออไม่ต้องมาเปรียบเทียบใครกับใครหรอก เรื่องของเราก็เรื่องของเราปัญหาเราก็เยอะพออยู่แล้วอย่าไปยุ่งปัญหาเขาอีกเขาก็มีปัญหาบ้างอ่ะทุกคน
ท่านคะสุดสัปดาห์นี้ค่ะว่ากัปตันผู้มีมากประสบการณ์จะบินไปทางใต้เนี่ยจะมีไป กำหนดยุทธศาสตร์หรือวางยุทธศาสตร์ใหม่ๆยังไงให้คนใต้เนี่ย
คือคือ แบบ คือยุทธศาสตร์มันมีของมันอยู่แล้วนะ หกยุทธศาสตร์ที่เราทำมาโดยตลอดแล้วทุกคนวันนี้ที่แยกออกมาหาเสียงกันวันนี้มันก็อยู่ในรัฐบาลนั่นแหละแล้วก็ทำทางยุทธศาสตร์นี่มาทุกพรรคอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ควรจะมาโจมตีกันเองมากนักอะผมว่านะ จะบอกว่าจะไปทำอะไรเมื่อตัวเองเป็นรัฐบาล ก็พูดอย่างนั้นจะดีกว่าทำให้ดีขึ้นแล้วกัน เพราะฉะนั้นมาติติงกันเองก็อย่าลืมว่าอยู่ในรัฐบาลเดียวกันมาโดยตลอดหลายปีมาแล้วสี่ปีมั้งนะเพราะฉะนั้นอย่าเอาตรงนี้มา ทุกอย่างโยนโยนหมก นะอย่าลืมว่าผมประชุมมาในคอรอมอผมก็ฟังเห็นทุกคนนะนะทุกรัฐมนตรี นะ แต่เป็นการทำงานที่ต้องบูรณาการกันเพราะบางอย่างมันไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่มีกระทรวงที่ผมผมจะลงมาเล่นเองทั้งหมดเว้นกระทรวงกลาโหม ใช่ไหม ที่ผมสั่งได้กระทรวงอื่นผมก็สั่งในคอรมอ นโยบายก็มอบในคอรมอยุทธศาสตร์ก็ให้เป็นแนวทางแนววัดไปทั้งหมด หน้าที่ผมคือการกรองโครงการทุกโครงการเข้ามาให้มันสอดคล้องกันเพราะนั้นมันก็ทำมาได้ถึงระดับนี้ก็นั่นแหละคือการทำงานที่ที่ถ้าถ้ามันจะดีมันก็ดีด้วยกัน ถ้าผิดพลาดผิดพลาดด้วยกัน นะเพราะนั้น ก็วันนี้ผมก็รับได้ใครจะว่าอะไรผมผมก็รับหมดอะไม่เป็นไร
โกรธมากไหมคะ เวลาเวลา
ได้หรอกไม่หรอกแต่ผมก็อยากให้ทุกอย่างมัน มัน คิดใหม่ๆกันบ้างนะคิดใหม่ๆไม่ใช่โจมตีไปกันมาโดยลืมไปว่าไอ้ตัวเองก็ทำงานอยู่ด้วยกัน
อ่า
เมื่อวานก็พูดในครม.ไปแล้วล่ะแล้วทุกคนเข้าใจดี
โดยเฉพาะเรื่องพลังงานเนี่ยมาโจมตีท่านนายกคนเดียวเนี่ย
นะ คุยกันแล้ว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 
อ่า
เมื่อวานชี้แจงในครม.ก็ทุกคนก็รับทราบเข้าใจแล้วนี่นะ
ใช่แต่พอต่างคนต่างกลับไปที่พรรคตัวเองกลับมาโจมตีท่านนายกว่าไม่รับผิดชอบอะไรตรงนี้เนี่ยมันมันเหมาะมันควรไหม
ไม่รับผิดชอบยังไง อะไรคือไม่รับอะไรคือรับผิดชอบ
ก็นั่นน่ะสิทั้งทั้งที่เป็นทำร่วมรัฐบาลเดียวกัน
เอาเธอก็อธิบายต่อให้หน่อยสิแม้รับขี้เกียจตอบตอบเป็นมากเลย
ครับ
ไปเข้าให้ถึงรายละเอียดกันบ้าง
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ